รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้า ทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคาสิริอีกเช่นเคยทางททบห้าค่ะ เรื่องราวข่าวสาร สาระท่องเที่ยว ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี อีกทั้งยังมีข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐมาฝาก จะเป็นข่าวอะไรบ้าง ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดงานแถลงข่าวการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมภายใต้หัวข้อคิดอะไรก็ทำโดยดรธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมด้วยคุณชยนพบุญประกอบผู้กำกับภาพยนตร์เฟรนโซนพรจากฟ้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย
หลักเกณฑ์ก็คำนึงถึงองค์ประกอบด้านสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ก่อน สื่อที่สร้างสรรค์เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วยาก แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยบางทีคิดประเด็นลำบาก วิธีการก็คือว่าเราลองสำรวจดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสนใจเรื่องอะไร ถ้าเราเห็นเรื่องของครอบครัว เราสนใจเรื่องประเด็นเรื่องปัญหาช่องว่างระหว่างวัยทำยังไงในการเปิดรับสื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือ หลายคนมีต้นทุนความคิดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเก่งเรื่องดนตรี บางคนเก่งเรื่องกีฬา บางคนเก่งเรื่องชุมชน หาต้นทุนของตัวเองตรงนั้นให้เจอก่อน แล้วก็มาดูสภาพบริบทรอบข้าง เราจะเห็นประเด็นเลยที่จะหยิบจับมาเป็น story story ครับ แล้วก็ฝึกการเล่าเรื่องออกมา มุมที่มันจะขายได้เนี่ยคือมุมไหน มันมีกระบวนการทำงานอยู่ในการความคิด แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะพรั่งพรูมาเลย หรือดูตัวอย่างคลิปดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองค่อยๆคิด โครงการนี้ชื่อว่าคิดอะไรก็ทำค่อยๆคิดคิดกับตัวเองก่อน ต้นทุนของเราคืออะไร แล้วก็มองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แล้วลองอธิบายมันสิก็จะถือโอกาสยกตัวอย่างว่า เราเห็นทศกัณฐ์ลักนางสีดา เราก็จะตัดสินไปก่อนว่าทศกัณฐ์ต้องเป็นคนไม่ดี ตราหน้าไปเร็วเกินไปหรือเปล่าว่าทศกัณฐ์แล้วต้องไม่ดี เหมือนกับเราบางทีมองคนในสังคมเนี่ยมองจากภาพลักษณ์ที่เราเห็นเป็นความเคยชินแต่เราไม่เคยรู้รายละเอียดเขาเลยไอ้คนที่เราอาจจะคิดว่าไม่ดี จริง ๆ แล้วพอเรารู้เรื่องราวรู้รายละเอียดอาจจะดีก็ได้ เช่นเดียวกันในทางตรงกันข้ามก็เหมือนกัน ภาพที่เราเคยคิดว่ามันใช่ มันอาจจะไม่ใช่ ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถดึงประเด็นหยิบจับออกมาประเด็นในการที่จะสื่อสารสร้างเรื่องเล่าได้หมด เพราะฉะนั้นในการเป็นนักสื่อสารที่สร้างสรรค์คิดว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับขอให้มีความตั้งใจอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ คนผลิตหน้าใหม่ในวงการประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้เนี่ยจะไปไกลทั่วโลกแน่นอน เว็บไซต์เราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีเดียฟัน ตรงๆนะครับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ย้ำนะครับว่ายังมีเวลาที่จะเปิดรับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก อยากได้ผลงานดีๆนะครับ อยากเชิญชวนคนที่มีไฟต้องการเป็นนักสื่อสารสร้างสรรค์เป็นช้างเผือกผู้ผลิตหน้าใหม่ๆ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษา
อันดับแรกเลือกหัวข้อที่เราอิน มีประเด็นมากมายที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล เรื่อง cyberbullying เรื่องการเท่าทัน fake news ต่างๆ มีหัวข้อมากมายที่อยู่รอบตัวเรา ผมว่าอันนี้เลือกเรื่องที่เราอิน เรื่องที่เรารู้สึกก่อน มีความคิดเห็นกับเรื่องนั้นยังไง พอเลือกเรื่องที่เราชอบได้แล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ทักษะในการทำ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะครับ พระท่านพูดว่าสติสัมปชัญญะเปรียบเสมือนพ่อและแม่ของเราในการทำให้เราคอยช่วยเราอะไรสมมติว่าเป็นเรื่องที่โรงเรียน เอาเรื่องใกล้ๆตัว เด็กผู้หญิงมัธยมคนนึงไปทะเลาะกับเพื่อนมาแล้วอยากจะโพสต์ด่าในโซเชียล ระหว่างที่กำลังจะโพสต์ด่าก็ถูกมนุษย์สติและมนุษย์สัมปชัญญะมาห้ามไว้
อืม
หยุดไว้ก่อน ก็เลยทำให้ยังไม่ได้โพสต์ ซึ่งเราอาจจะเล่าเรื่องสองทางทางที่หนึ่งคือกดโพสต์
อืม
พอกดโพสต์เรื่องก็บานปลายใหญ่โตทะเลาะกันหนักขึ้นกว่าเดิม พอสติช่วยไว้ได้ทันก็เลยยังไม่ได้โพสต์สิ่งนั้น แล้วก็กดลบทิ้งไป แล้วก็อาจจะเรื่องก็ไปอีกทางหนึ่ง อ๋อ พอมีสติแล้วมันช่วยได้ยังไง
ครับ
นี่ยกตัวอย่างคร่าวๆว่าเอาจากเรื่องใกล้ๆตัวเรา เรื่องที่เรามีความคิดเห็นใกล้ๆตัวประมาณนี้ครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นหนังในการประกวดหรือหนังโครงการใดๆก็ตาม ลงมือทำแล้วก็มีการช่วยโค้ชไปด้วยครับ ก็จะช่วยให้งานนั้นมีการ shape เกิดขึ้น แล้วก็คนทำที่เป็นน้องๆเนี่ยได้เรียนรู้จากจากมืออาชีพด้วยเช่นกันครับ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานการผลิตคลิปสร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อคิดอะไรก็ทำความยาว สามถึงห้า นาทีเพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทซึ่งเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจร่วมส่งผลงานเข้าประกวดตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคัดเลือก สิบ สุดยอดผลงานเพื่อลุ้นรางวัลชนะเลิศในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โรงเรียนดนตรีเมโลดี้พลัสจัดกิจกรรมแสดงทักษะทางดนตรีของนักเรียน เพื่อส่งเสริมความสามารถในการแสดงออกต่อสาธารณชน และส่งเสริมประสบการณ์ที่ดีของนักเรียน ทั้งประเภทเดี่ยวและประเภทกลุ่ม โดยจัดงาน Unplugged Concert อี พี สอง โดยมีคุณนันทรัตน์โมนฤมิตเจ้าของและครูใหญ่ ประจำโรงเรียนดนตรีเมโลดี้พลัสเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ สถาบันดนตรีเมโลดี้พลัสได้มีส่วนในการสร้างนักดนตรีที่มีคุณภาพมากมาย และการจัดงาน Unplugged Concert อี พี สอง ในครั้งนี้ เป็นการโชว์ความสามารถของนักเรียนที่มีการแสดงเปียโน กีตาร์ ร้องเพลง ไวโอลิน กลอง ฮิปฮอป และบัลเล่ต์ในครั้งนี้
Melody Plus เปิดมา สิบเจ็ด ปีกำลังจะเข้าปีที่ สิบแปด จริง ๆ แล้วเราจัดงาน Unplugged เนี่ยประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว จัดทุกปีค่ะ แล้วปีนี้พิเศษกว่าปีเก่าก็คือหลังโควิดทุกคนอยากขึ้นเวทีนี้ เราก็เลยต้องจัดสรรใหม่เรียบเรียงใหม่ เป้าหมายที่จัดงานนี้เนี่ยคืออยากให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก ได้ขึ้นเวทีที่อาจจะคนทั่วๆไป ไม่คิดว่าตัวเองจะขึ้นได้ เราอยากให้เด็กๆเป็นศิลปินได้อย่างแบบที่เขาเป็นเป็นเวทีที่ง่ายสำหรับนักเรียนทั่วๆไป แนวทางการสอนของเราอะค่ะที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะที่ชัดเจนที่สุด ข้อที่หนึ่งเลยคือเราจะสอนอิงตามเป้าหมายจุดประสงค์ของนักเรียนแต่ละคน ซึ่งเรามีนักเรียนที่ตั้งแต่ สอง ขวบครึ่งถึง แปดสิบ กว่า ก็จะมีเป้าหมายการเรียนที่ไม่เหมือนกัน การเรียนการสอนที่ไม่เหมือนกัน เราจะสอนตามที่เขาอยากได้ แต่ก็มีการวางแผนนะคะ ก็คือทุกคนต้องให้ถึงผลงานที่เขาอยากได้ของเขาอะค่ะ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นได้ พิสูจน์ได้ สอง ทางค่ะ ทางที่ หนึ่ง ก็คือเครื่องเวทีการแสดง สอง คือสอบบอสอบของอังกฤษอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราแตกต่างจากที่อื่นก็คือเรามีการสอนที่เป็นทีมงาน เรามีหัวหน้าทีมวิชาการค่ะ เราสอนในแนวทางเดียวกัน แล้วก็คุณครูจะแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกัน ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบ คนที่มาแชร์ด้วยกันเนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วทำให้นักเรียนมีผลงานที่ดีเด่นมากๆ ในช่วงระยะเวลาที่สั้น เด็กจะมีเด็กเล็กกับเด็กใหญ่ เด็กเล็กเนี่ยถ้าค้นพบตัวเองไม่เจอเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ก่อนประมาณ แปด ขวบถึง สิบ ขวบ เขายังไม่ทราบว่าเขาชอบอะไร ซึ่งดีที่สุดคือเข้ามาที่โรงเรียนแล้วก็ให้เขาสัมผัสกับแต่ละวิชาในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ไม่ต้องเกินชั่วโมงค่ะ ซึ่งให้น้องเขาเลือกเองว่าเขาชอบครูคนไหน คือเด็กเล็กเขาจะเปิดใจกับคุณครูที่เขาชอบเท่านั้นนะคะ แล้วเขาจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในวิชานั้น แต่ถ้าเด็กโตเนี่ยเขาต้องสัมผัสกับแต่ละวิชาประมาณสักครึ่งปีถึงหนึ่งปี เขาจะเลือกถูกว่าเขาอยากได้วิชาไหน แต่ว่าไม่อยากให้เด็กเปลี่ยนแบบเหมือนกับเรียน สาม เดือนแล้วก็เปลี่ยนวิชาเรียนไม่ได้มีวินัยที่ดีค่ะ ถ้าอยากสร้างวินัยที่ดีอยากให้อยู่กับวิชานึงประมาณครึ่งปีถึงหนึ่งปี แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ควรจะตั้งเป้าหมายกับนักเรียนด้วยกันว่า อยากให้ทำถึงสิ่งนี้แล้วถึงจะให้เรียนต่อ แล้วถ้านักเรียนทำผลที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้ทำได้ เราถึงจะ move ต่อในวิชานี้ แต่ถ้าน้องไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความชอบในในสิ่งที่เขาเรียนอยู่ภายในหนึ่งปีอะค่ะ เราก็ควรจะเปลี่ยนวิชา แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งที่น้องเรียนไปทุกอย่าง มันจะนำไปใช้ได้ในอนาคต เพราะว่า join the dot ก็คือเราไม่รู้ว่าเขาจะหยิบอันไหนมาใช้ในอนาคตให้ได้ค่ะ ในในงานของเขาอะค่ะ ตอนนี้ Melody Plus มี ห้า สาขา มีสาขาวัชรพล สาขาพระรามสาม สาขาแคราย สาขาปิ่นเกล้ากับสาขาท่าพระเป็นน้องใหม่ค่ะ ทั้งหมดมีนักเรียน หนึ่งพัน กว่าคน ถ้าใครที่สนใจเรียนดนตรีไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ เข้ามาคุยกับเราก่อน เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีศึกษาพื้นฐาน อย่าให้ใครที่มีปัญหา อยากอยากจะฝึกสมาธิ หรือว่าอยากจะให้ลูกห่างจากเกม หรือเป็นผู้ใหญ่ถ้าอยากจะทำให้จิตใจนิ่งขึ้น สบายใจขึ้น ผ่อนคลาย หรือว่าอยากเป็นนักเรียนที่เป็นวัยช่วงวัยเรียนที่อยากได้โปรไฟล์ที่ดี อยากให้เดินเข้ามาช่วยคุยกับเราค่ะ เจ้าหน้าที่ของเราที่อยู่เคาน์เตอร์ทุกๆคนก็มีความรู้ในด้านนี้ค่ะ ถ้าเราหาครูที่ถูกทาง จูนกันติด แล้วก็เราหาแนวทางการสอนที่ถูกทางอะค่ะ เราจะได้ผลในระยะเวลาที่สั้นไม่ต้องเดินทางอ้อม เพราะเราเจอหลาย ๆ เคสที่เรียนไป สาม ปี ห้า ปีแล้วหากมาดูทีนึงถึงจะถามว่าเราเรียนอะไรมา เราลูกเรียนอะไรมา เงินที่จ่ายไปได้อะไร อยากให้เข้ามาคุยกับเราก่อนค่ะ เดี๋ยวจะได้ชัดเจนกับด้านนี้ค่ะ
สมาคมส่งเสริมการผลิตและบริโภคที่ยั่งยืนประเทศไทย หรือ เอส ซี พี Association Thailand จัดงานประชุมวิชาการนานาชาติ เพื่อเป็นเวทีสำหรับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ องค์ความรู้บทเรียน การศึกษาวิจัย และการส่งเสริมแนวปฏิบัติที่ดี ในการดำเนินงานด้านการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน เศรษฐกิจหมุนเวียนรวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ ในด้านการเสริมสร้างศักยภาพ การเข้าถึงเทคโนโลยีนวัตกรรม และแหล่งเงินทุน เพื่อยกระดับความมุ่งมั่นในการลดก๊าซเรือนกระจก และปรับตัวเพื่อเปลี่ยนผ่านให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero จี เอช จี Emission ของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยได้รับเกียรติจากนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีเปิด
วันนี้ ภายใต้คอนเซปต์ของ เอส ซี พี นะครับ Sustainable Consumption and Production นั้นเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการที่จะทำให้ประเทศไทยของเราก้าวเข้าสู่สถานะ Carbon Neutrality แล้วก็ Net Zero จี เอช จี Emission ในปี สองพันหกสิบห้า Carbon Neutrality ไปในปี สองพันห้าสิบ เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตนั้น การที่จะมีการปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตหรือว่าภาคธุรกิจนั้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เพราะว่า sector นี้ consumption กับ production นั้นจะเป็นตัวที่เปลี่ยนวิถีชีวิต หรือว่ากรอบความคิดของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศรวมทั้งคนในโลกนี้ด้วย ดังนั้นการผลิตหลังจากนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมใด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดๆต่างๆ แม้แต่ซีเมนต์นะครับหรือว่ายานพาหนะนั้น มันจำเป็นที่จะต้องกลับมาดูในคอนเซ็ปต์ที่ว่ามันมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเพียงใด มันมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพียงใด และที่สำคัญในวันนี้หลายต่อหลายพื้นที่ในโลกนั้นเริ่มมีกำแพงภาษีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมา ดังนั้นถ้าหากว่าการ production หรือว่าแม้แต่ consumption นั้นถ้าหากว่าเราไม่ปรับเปลี่ยนตามการส่งวัสดุออกไปขาย การส่งสินค้าออกไปขายตามพื้นที่ต่างๆ ก็จะเจอกับปัญหากำแพงภาษีต่างๆขึ้นมา ดังนั้นการที่เราเริ่มปรับเปลี่ยน เอส ซี พี ก็คือ Sustainable Consumption and Production นั้นเนี่ยจะ gearing ไปหาการที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเป็น net zero emission ได้นั้น นี่คือหัวใจสำคัญของงานวันนี้ และเมื่อทางผู้ผลิตเริ่มมีผู้ผลิตมากขึ้นทาง consumer หรือว่าผู้บริโภคนั้น เริ่มที่จะซึมซับเอาสินค้าที่ recycle upcycle ที่จะลดการใช้ raw material ใหม่จากธรรมชาติได้มากขึ้นนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้โลกใบนี้เนี่ยถูกใช้ทรัพยากรลดลงไป แล้วก็ทำให้มีความยั่งยืนเกิดขึ้นในธรรมชาติของเราได้มากขึ้น ดังนั้นวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพอจบจากงานนี้แล้วสังคมไทยและสังคมโลกจะได้เริ่มมีความเข้าใจถึงว่าจากนี้ไปธุรกิจจะต้องเปลี่ยน จากนี้ไป pattern ของ consumption จะต้องเปลี่ยน แล้วก็ทัศนคติที่เราใช้ของกันอยู่ทุกวันนี้ ที่เป็นการฟุ่มเฟือยไม่ใช่ฟุ่มเฟือยในเรื่องเงินทอง แต่เป็นความว่าฟุ่มเฟือยในการใช้ทรัพยากรของธรรมชาติที่ใช้อย่างไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นวันนี้ มันจะต้องเริ่มกลับมาใช้กันอย่างระมัดระวังมากขึ้น ในขณะนี้เองผมเองในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์และขยะพลาสติกนั้น ก็ได้กำหนดออกมาแล้วว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรืออีก สาม ปีจากนี้ไป ประเทศไทยของเราจะหยุดการนำเข้าเศษพลาสติก ย้ำว่าเศษพลาสติกนะครับไม่ใช่ขยะพลาสติก เพราะว่าขยะพลาสติกนั้นเนี่ยประเทศไทยของเรานั้นหยุดการนำเข้ามาหลายปีแล้วคำว่าเศษพลาสติกคืออะไร เศษพลาสติกคือเศษพลาสติกที่ได้รับการนำไปผ่านกระบวนการนะครับทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเอามาเป็น raw material ใหม่ แต่บังเอิญว่าการนำเข้ามาอย่างในลักษณะนี้มีผู้ประกอบการบางรายมักง่าย แฝงเอาเศษขยะเข้ามาด้วยทำให้มีการตรวจแล้วก็มีการบังคับเนี่ยยากมาก ก็เป็นเหตุที่ว่าจากนี้ไปเราจะไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าเศษพลาสติกใดๆเข้ามาในราชอาณาจักร ยกเว้นเสียแต่เศษพลาสติกบางชนิดที่เราไม่สามารถหาได้ในประเทศไทย ดังนั้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป การนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศ เป็นมาตรการของภาครัฐที่จะสนับสนุนกับภาคเอกชน ช่วยลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยทำให้ circular หรือว่าการเอาขยะของเรานั้นหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นั้นได้ complete มากขึ้น
นายทรงพลทองวิจิตรผู้บริหารลาคาเนลคาเฟ่และกรรมการบริหารบริษัททรงพลการบัญชีและกฎหมายจำกัด ถือฤกษ์ดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ตัดริบบิ้นเปิดร้านอาหารสุดหรูอย่างยิ่งใหญ่อลังการ หลังทุ่มเงินในการก่อสร้างจำนวนกว่า สิบห้า ล้านบาท เปิดร้านอาหารใหม่สไตล์วิกตอเรียซึ่งเป็นสไตล์แนวยุโรป ใช้ชื่อว่าลาคาเนลคาเฟ่ โดยร้านตั้งอยู่ถนนเทพารักษ์ ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เยื้องกับธนาคารไทยพาณิชย์ติดกับโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ โดยภายในงานยังได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน และร่วมแสดงความยินดีกับนายทรงพลทองวิจิตรผู้บริหารลาคาแนลคาเฟ่เนื่องในโอกาสฉลองเปิดร้านอาหารใหม่
ครับ สวัสดีครับ ผมทรงพลทองจิตนะครับ เป็นผู้บริหารของร้านลาคาแนลคาเฟ่นะครับ ร้านเราอยู่แถวเทพารักษ์นะครับ ตรงข้ามกับสินแพทย์นะครับ ของเรามีอาหารหลายอย่างนะครับ จีนไทยฝรั่งนะครับ สไตล์ร้านของเรานะครับ เป็น วิกตอเรีย loft นะครับ นะ ก็ ท่านใดที่ อยากจะชิมอาหารนะครับฝีมือเชฟ เชฟเราก็เป็นเชฟที่ มีชื่อเสียงนะครับนะเคยเป็นเชฟของกษัตริย์ซาอุด้วยนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ที่ลาคาแนลคาเฟ่นะครับ เราเปิดใหม่เราโปรโมชั่นเราลดแลกแจกแถมอยู่แล้วนะครับ
แล้วทางร้านเราก็จะมีบัตรสมาชิกอะค่ะ
ครับ
อาจะเป็นบัตรสมาชิก วี ไอ พี ก็จะเป็นอ่าบัตรทอง เป็นบัตรสีทองอะค่ะ ส่วนลดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นอ่าเป็นบัตรบัตรเงินนะคะที่เป็นส่วนลดกับคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นไม่ใช่ วี ไอ พี อะค่ะ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาอาอายุบัตรก็อายุบัตรก็คือหนึ่งปีอะค่ะ สิ้นสุดปีสิ้นปีหกหกเลย
สไตล์ของอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็น จีนไทยฝรั่งได้หมดครับ ญี่ปุ่นก็มีได้ได้ครับ ช่วงเทศกาลนี้ก็มีบางคนก็ติดต่อที่จะจัดงานเลี้ยงเยอะเลยครับตอนนี้ครับ ถ้าเป็นห้องเนี่ยห้องหนึ่งประมาณ สามสี่สิบ คนได้ครับ นะแต่ถ้า เอาดอตรงด้านนอกเนี่ยได้ประมาณสองร้อยกว่าคนได้
เปิดฤดูกาลแอปเปิลอาโอโมริเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสมาคมความร่วมมือแอปเปิลจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่น จัดงานแถลงข่าวแนะนำแอปเปิลอาโอโมริต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ชื่องาน อาโอโมริ Apple Unwrap the Story Behind เพื่อให้คนไทยที่ชอบทานแอปเปิลได้รู้จักแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น อีกทั้งได้ลองทานแอปเปิลที่มีคุณภาพสูงและรสชาติอร่อยกว่า เก้า สายพันธุ์โดยในงานได้รับเกียรติจากนักแสดงสาวแพตตี้อังสุมาลินศิรภัทรศักดิ์เมธา มาร่วมงานณแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด
งานวันนี้นะคะก็เป็นงานเอ่อเปิดตัว Apple Aomori นะคะทั้งหมด เก้า สายพันธุ์เลยก็คือใครที่ชื่นชอบนะคะ Apple ของญี่ปุ่นก็อยากให้ลองมาทานกันได้นะคะ คือจะบอกว่าอร่อยทุกสายพันธุ์เลยแล้วแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็มีเอกลักษณ์ของของแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน รสชาติก็จะไม่เหมือนกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอ่อ Apple Aomori เข้าแล้วนะคะ ก็จะเข้าแค่ช่วงหนึ่งแหละ เพราะว่าเป็นเรื่องฤดูด้วยใช่ไหมคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับช่วงข่าว Hot News Time วันนี้จะมีข่าวฮอตประเด็นร้อนอะไรมาอัปเดตท่านผู้ชมตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ สองร้อย กว่าปี องค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาว จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่ พระประหลัดจรวดมหาปุญโญท่านจึงจัดให้มีการสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งจัดมาอย่างต่อเนื่องกว่า ห้าสิบ ปี
ก็ยังอยากให้ญาติโยมทั้งหลายระมัดระวังตัวเองก็คงจะต้องยกพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมายกบ่อยๆแล้วก็เป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่มีประโยชน์ถ้าใครนำเอาไปประพฤติปฏิบัตินั่นก็คือการมีสติระลึกให้ได้ว่าประเทศไทยหรืออีกหลายประเทศทั่วโลกนี่ยังอยู่ในวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า อย่าประมาทดังที่พุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าสติเตสังนิวาเรนังการมีสติอยู่ตลอดเวลาป้องกันเหตุชั่วร้ายได้ดังนั้นการจะเปลี่ยนถ่ายพศใหม่ให้เฉลิมฉลองกันอย่างมีสติแล้วชีวิตของญาติโยมก็จะปลอดภัยทั้งครอบครัวด้วยถ้าหากว่าไปเห็นแก่ความดื่มการกินมากมายจนขาดสติอย่างนั้นมันไม่ดีพระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละคือการใช้ชีวิตอย่างประมาทก้าวเท้าหนึ่งไปสู่ความตายอีกเท้าหนึ่งจะดึงกลับมาได้หรือไม่ได้ถ้าดึงได้ก็เป็นเหตุอยู่วิสัยถ้าสู่วิสัยก็ตายดังนั้นต้องอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในการโฆษณาว่าให้ประพฤติปฏิบัติแบบ New Normal ชีวิตใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่นะโยมการจะตกก็หมายความการดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวตนเองใส่แมสล้างมือด้วยเจลและแอลกอฮอล์ตลอดเวลาระมัดระวังการสนทนากับคนที่แปลกหน้าเป็นการมีสติอยู่ตลอดเวลาเออโควิดยังไม่ไปนะเมื่อโควิดมันไม่ไปเราจะทำตัวอย่างไรอันนี้แหละเรียก New Normal ในช่วงปีใหม่นี้ให้นึกถึงคำว่าอย่าประมาทไว้เพราะความประมาทเป็นเหตุแห่งความตายของชีวิตใครก็แล้วแต่ถ้าประมาทตายได้ทั้งนั้น
และในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่จะพาท่านผู้ชมไปร่วมรับพรอันประเสริฐจากพระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ก็คือที่วัดนี้ปฏิบัติเป็นกิจกรรมตั้งแต่อาตมาบวชเข้ามาก็เริ่มเฉลิมฉลองปีใหม่ตั้งแต่ปีปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมหนึ่งของทางวัดหัวถนนเหล่านี้ก็คือการสวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดเป็นสวดมนต์แล้วพอชยันโตทั่วประเทศวัดหัวถนนก็ชยันโตมาตลอดอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้ญาติโยมเนี่ยจากเดิมเลยนะญาติโยมทั้งหลายไม่มีใครมารับน้ำพระพุทธมนต์แต่หลังๆนี่เต็มศาลาจากเมามากก็เหลือเมาน้อยก็แสดงว่าคุณภาพของชีวิตดีขึ้นกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งของวัดหัวถนนและในขณะเดียวกันก็ว่าเออถ้าหากว่าจะให้รับปีใหม่ด้วยความสุขตลอดไปเนี่ยอาตมาก็รณรงค์ว่าวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งเนี่ยควรจะงดเว้นสุรายาเมาทั้งหลายเพื่อชีวิตเราเนี่ยการตื่นมาเถลิงศกใหม่พศใหม่เดินหัวทิ่มเซซ้ายเซขวามันจะเป็นมงคลกับชีวิตได้ยังไงเอาลองไปคิดดูกันแล้วกันนี่รณรงค์มาหลายปีแล้วก็ยังถือว่าดีขึ้นมาเยอะมากแล้วนี่เห็นไหมว่าการรณรงค์มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีขึ้นเยอะมากนี่เป็นกิจกรรมและกิจกรรมหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นว่าถ้าจะให้มันบุญครบวงจรต้องมีการบริจาคเงินเพื่อสมทบสร้างกุฏิที่อาตมากำลังจะสร้างนี้แหละเรียกว่าได้บุญครบวงจรเว้นการดื่มเครื่องดองของเมาทั้งหลายแล้วก็มาเจริญสติด้วยการฟังพระเจริญพระพุทธมนต์จากไม่มีใครเลยตอนนี้พอสี่ทุ่มห้าทุ่มคนเต็มศาลาก็แสดงว่าเขาเห็นคุณเห็นประโยชน์ของการมารับศีลรับพรเฉลิงถกใหม่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อไปเติมพลังให้ชีวิตเติมสติเติมปัญญาด้วยการนั่งเจริญจิตภาวนาและสวดมนต์ข้ามปีณวัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี พระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนท่านยังสานต่องานที่ได้ดำริไว้ว่าจะทำการก่อสร้างกุฏิศาลาทรงไทยเพื่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่รับรองพระผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเพื่อความสวยงามและทรงคุณค่าพระประหลัดจรวดมหาปุญโญท่านจึงมีแนวคิดที่จะสร้างเป็นปราสาททรงไทยขึ้นณบริเวณด้านข้างของวิหารหลวงพ่อติ้ว
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังที่ญาติโยมเห็นอยู่ กำลังก่อสร้างพร้อมคนงานคือตรงนี้เป็นแค่พื้นฐาน เป็นโครงสร้างพื้นฐาน รองรับอาคารเรือนไทยข้างบนอีกรอบหนึ่งก็ต้องจะต้องคุยกับช่างอีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบไหน แต่ทั้งหมดจะเป็นไม้ เน้นไปที่ไม้ประดู่กับไม้มะค่า ที่มันสามารถโดนแดดได้ส่วนข้างในที่เป็นห้อง ภายในก็อาจจะเป็นไม้สักได้ตรงนี้จะคุยรายละเอียดกับคนขายไม้อีกทีหนึ่งแต่เป็นไม้ที่เราไปเลือกเองไม่ใช่เรือนสำเร็จรูปแยกชิ้นส่วน จะเอามันเป็นไม้จริงๆที่เราต้องการแล้วมาประกอบทีหลังวัดหัวถนนนี่มีโครงการ ศาลา กุฏิกุฏิเรือนไทย แล้วก็บูรณะโบสถ์ แล้วก็จะไปปรับปรุงศาลาสุขาวดี เอาเป็นช่องประตูม้วนทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ วางแผนไว้ในการที่จะทำช่วงที่ อาตมาภาพเป็นเจ้าอาวาส จะสำเร็จผลหรือว่าประสบผลสำเร็จทุกอย่างที่คิดไว้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องที่การข้างหน้าศาลาปฏิบัติธรรมนี่ถ้าไม่มีอุปสรรคในเรื่องของฝนหรือว่าอะไรมานั่นนะตอนนี้สถานการณ์โควิดก็คลายลงมาแล้วก็คิดว่าสองปีนี้ก็จะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าอย่างนั้นภายในสองปีนี้มีประโยชน์อันดับแรกก็คือเป็นที่อยู่ของของพระ แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับอาคันตุกะ ตลอดจนญาติโยมที่ไปสมมติว่ามาจากทางไกล มาทำบุญแถวนี้ไม่สามารถจะกลับทันอะไรเราก็จะมีห้องชั้นล่าง สามารถให้นอนได้ คือว่าเรียกว่าท่าน ลองลองลองรับผู้คนได้ในอนาคตแม้แต่ตั้งในในในใต้ถุนวิหารนี้ ก็จะเก็บข้าวของให้มันเป็นสัดส่วนแล้วก็สามารถ มากางเต็นท์มากางที่นอนได้มีพัดลมให้ไม่มีแค่แอร์แค่นั้นแหละโยมส่วนหนึ่งก็มาจากเจ้าของรายการเปิดฟ้านั่นแหละนะคุณชัยนี่แหละเขียนแปลนมาให้นี่ลดไปแล้วนะเพราะอาตมาบอกตามตรงว่า อ่านแปลนไม่ออก ไม่มีความรู้ด้านนี้พอให้ช่างดูโอ้โหอลังการเลย มันก็เลยลดสัดส่วนลงมาแล้วได้ขนาดนี้ ลดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วช่างคนเขียนแบบว่าอย่างนั้น ก็เลยก็ต้องตกกระไดพลอยสร้างตามแปลนไปนะเจริญพรโยม
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม หากจะเดินทางไปเที่ยวไหนช่วงนี้ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าชุมชน รายได้จะได้หมุนเวียนอยู่ในชุมชนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้โมโมและทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ